พี่น้องเอ๋ย โลกเจริญไปหน้า คนเฮ็ดนาได้หันอวย ควายเคยผูกเชือกคล้องมันเหลือน้อยส่ำบ่มี สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับป้าอุ๊อีกแล้วน้อค่ะ มื้อนี้ป้าอุ๊ก็สิพามาเล่นทุ่งนา พามาเบิ่งวิถีชีวิตชาวนาอีสานบ้านเราค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาหลกกล้าค่ะ นำทีมโดยสองเขยเราเนาะค่ะ ลุงจานเขยใหญ่ ลุงนมเขยหล้า ส่วนลุงนมนี่เพิ่นโดนโดนเพิ่นสิได้เฮ็ดนาเทื่อหนึ่งดอกค่ะ เราก็จ้างคนงานเพิ่นมาเฮ็ดเป็นหมู่แม่ยายสุกเนาะค่ะ ได้สองคนมื้อนี้ ให้เพิ่นมาเตะกล้ามัดกล้าให้คุณยายเนาะค่ะ เพิ่นก็ลุกเตะบ่ไหว อันนี้เราเฮ็ดได้พอมัดแล้วนะคะ เพิ่นก็มัดกล้า ส่วนขั้นตอนนี้ป้าอุ๊เฮ็ดบ่เป็นนะค่ะ แตกใส่ไร่นาแน่นอน <laughs> มัดบ่เป็นนะ กล้าเราก็อยากหลกยากแหน่ค่ะ เพราะว่ากล้ามันบ่ทันได้ถึงขวบถึงอายุมันเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นเห็นมีน้ำแหน่เพิ่นก็เขียวอยากดำ ก็ได้ใช้เสียมโศกเสียมอั่นขุดช่วยเอาค่ะ ลูกสาวแม่มานาก็มาสวยสวยค่ะ มาฮอดก็ใกล้เวลาได้กินข้าวเที่ยงแล้วก็บ่ได้ลงเฮ็ดช่วยเพิ่น นั่งให้กำลังใจอยู่เทิงคันแทค่ะ เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดกับข้าวไว้ให้หมวดแม่ยายกินล่ะค่ะ ไปเบิ่งเนาะ เราสิได้หยังสู่หมวดยายกินค่ะ เข้าสู่โหมดคนดังค่ะ คิ้วฮีนฮีนเนาะค่ะ เป็นการทำกับข้าว ทำไปร้องไห้ไป มื้อนี้เราก็สิต้มปลาสู่หมวดยายกินเนาะค่ะ ปลาสดสดจากลำห้วยค่ะ ข้างทุ่งนาเนาะค่ะ ตาเพิ่นไปใส่จั่นไว้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ปลาข่อใหญ่สองตัวค่ะมาต้ม ใส่ข่าตะไคร้ หัวหอมกับกระเทียมลงไปเนาะค่ะ ตาเพิ่นแอบเอาใบม่อนค่ะมาใส่ จะได้ซดแซ่บแซ่บค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปปรุงรสใส่ เกลือรสดี น้ำปลา ผงนัวเนาะค่ะ ตามใจชอบ ปรุงรสตามใจชอบเลย ส่วนทางนี้ก็ผู้ซอยแม่ครัวเนาะค่ะ เตรียมวัตถุดิบไว้ให้แม่ นี่พระเอกของเราค่ะ ต้มปลาใส่ไข่ <laughs> ต้มปลาใส่บักกอกเนาะค่ะ ใส่ส้มบักกอก มื้อนี้จะได้เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ แล้วก็ใส่ผักกะแยง ใส่ผักอีตู่ หัวหอมหอมๆ ซดแซ่บๆค่ะ ซดลงไปก็หวานคอลงไปเนาะค่ะ ปลาของเราสุกแล้วเนาะค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักเนาะค่ะ มีผักอีตู่ ผักกะแยง แล้วก็ต้นหอมค่ะ ใส่ลงไปขั้นตอนนี้หอมฝุดๆค่ะ ใส่พริกนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมค่ะ ใส่หลายบ่ได้เนาะ เด็กน้อยกินนำ เดี๋ยวเขาสิกินบ่ได้ พอผักสลบนิดหน่อยเราก็ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มเติมค่ะ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลย กับข้าวของเราแล้วแล้วก็สิไปเอิ้นตายายขึ้นมากินข้าวแล้วค่ะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ มาซดต้มปลาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ กินข้าวเที่ยงแล้วแล้วก็ถึงเวลาลงเฮ็ดเวียกแล้วค่ะ บาดมาเบิ่งป้าอุ๊สิลกกาให้เบิ่ง ลกเทื่อละหลายบ่ได้ค่ะ มันขาดได้เทื่อละเส้นสองเส้น นั่งลกเอาพร้อมค่ะ ยืนไม่ไหวเลย กินข้าวหลายโพดเนาะค่ะ มันสิไหลออกทางเก่า ยืน ยืนลก เฮ็ดบ่ทันพอครึ่งชั่วโมงค่ะ ลกไปลกมามานานค่ำแท้แม่ <laughs> บ่ไหวอะค่ะ โอ๊ย เมื่อยแดด สากเฮ็ดมื้อแรกเนาะค่ะ เราก็จะเมื่อยปวดคิงเจ็บคิงแหน่ ทำไปบ่นไปเนาะค่ะ งานอดิเรกที่เมื่อยกว่างานประจำเนาะค่ะ จ่มดู๋หลายยายละว่าบ่ต้องมาเฮ็ดช่วยอีกเด้อบาด ลกแล้วแล้วเราก็ตัดยอดกล้า เตรียมเอาไปดำเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นน้องสาวตาบุญเนาะ เพิ่นมาขอกล้าไปดำค่ะ ไร่นาข้างกันติดกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นลกผู้เดียวเพิ่นลกเก่งเดะพู้น แข็งแรงคุณอา หาบกล้าไปไว้นาเพิ่นค่ะบาด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ พามาเบิ่งชีวิตการทำนาเนาะค่ะ กว่าสิได้ข้าวแต่ละต้นแต่ละกอ ทั่วสิเป็นเม็ดเนาะค่ะ พามาใช้ชีวิตตามท้องไร่ท้องนาค่ะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ป้าอุ๊นำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ